สวัสดีค่ะ ทุกคนที่ร่วมเดินทางกันมาตลอดเพื่อหาคำตอบกับคำถามที่ว่าเราอยู่บนโลกนี้เพื่ออะไร มาฟังบทสรุปที่คุณริค วอร์เรนทิ้งไว้ให้กับเราในหนังสือชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์กันค่ะ วันที่ สี่สิบ ดำเนินชีวิตด้วยวัตถุประสงค์ ในใจของมนุษย์มีแผนงานเป็นอันมาก แต่พระประสงค์ของพระเจ้านั่นแหละจะดำรงอยู่ได้ สุภาษิตบทที่ สิบเก้า ข้อ ยี่สิบเอ็ด การดำเนินชีวิตด้วยวัตถุประสงค์เป็นวิธีเดียวที่จะมีชีวิตอย่างแท้จริง วิธีอื่นล้วนเป็นเพียงการมีตัวตนเฉยๆ เมื่อคุณรู้สิ่งที่พระเจ้าต้องการให้คุณทำ พระพรก็จะมาจากการลงมือทำสิ่งนั้น เวลานี้เรามาถึงจุดสิ้นสุดของการเดินทาง สี่สิบ วันไปด้วยกัน เมื่อคุณรู้พระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตคุณแล้ว คุณก็จะได้รับพระพรถ้าคุณลงมือทำสิ่งเหล่านี้ คุณควรจะเขียนแถลงการวัตถุประสงค์สำหรับชีวิตของคุณแล้วทบทวนเสมอๆ อะไรคือแถลงการวัตถุประสงค์สำหรับชีวิต มันคือข้อความที่สรุปพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตคุณ คุณยืนยันการอุทิศถวายตัวเพื่อพระประสงค์ห้าประการสำหรับชีวิตคุณด้วยคำพูดของคุณเอง มันเป็นข้อความที่บอกทิศทางแก่ชีวิตของคุณ การเขียนวัตถุประสงค์ของคุณลงไปในกระดาษจะบังคับให้คุณคิดถึงเส้นทางชีวิตของคุณอย่างเจาะจง พระคัมภีร์กล่าวว่าจงรู้ว่าท่านมุ่งหน้าไปทางไหนและท่านจะอยู่บนทางที่มั่นคง สุภาษิตบทที่สี่ข้อยี่สิบหก มันเป็นข้อความที่กำหนดกรอบความสำเร็จสำหรับคุณ มันบอกถึงสิ่งที่คุณเชื่อว่าสำคัญ ไม่ใช่สิ่งที่โลกบอกว่าสำคัญ มันทำให้ค่านิยมของคุณชัดเจน มันเป็นข้อความที่ทำให้บทบาทของคุณชัดเจน คุณอาจจะมีบทบาทแตกต่างกันไปในแต่ละช่วงของชีวิต แต่วัตถุประสงค์ของคุณจะไม่มีวันเปลี่ยน มันยิ่งใหญ่กว่าบทบาทใดๆทั้งหมดของคุณ มันเป็นข้อความที่แสดงออกถึงลักษณะของคุณ มันสะท้อนเอกลักษณ์ที่พระเจ้าได้ทรงสร้างคุณเพื่อรับใช้พระองค์ จงใช้เวลาเขียนแถลงการวัตถุประสงค์ของชีวิตคุณออกมา ต่อไปนี้เป็นคำถามห้าข้อที่คุณควรพิจารณาขณะเขียนแถลงการของคุณ ห้าคำถามที่สำคัญที่สุดในชีวิต อะไรจะเป็นศูนย์กลางในชีวิตฉัน นี่คือคำถามเรื่องการนมัสการ คุณจะใช้ชีวิตอยู่เพื่อใคร ชีวิตคุณจะมุ่งเน้นที่อะไร ที่จริง สิ่งใดก็ตามที่อยู่ณศูนย์กลางชีวิตคุณก็คือพระเจ้าของคุณ เมื่อคุณถวายชีวิตของคุณแด่พระคริสต์ พระองค์ทรงย้ายเข้ามาที่ศูนย์กลาง แต่คุณต้องรักษาพระองค์ไว้ที่นั่นด้วยการนมัสการ เปาโลกล่าวว่าขอให้พระคริสต์ตั้งมั่นอยู่ในใจของพวกท่าน เอเฟซัสบทที่สามข้อสิบเจ็ด ลักษณะนิสัยของฉันจะเป็นอย่างไร นี่คือคำถามเรื่องการเป็นสาวก คุณจะเป็นคนแบบไหน พระเจ้าทรงสนพระทัยว่าคุณเป็นอย่างไรมากยิ่งกว่าสิ่งที่คุณทำ จงเขียนรายการลักษณะนิสัยที่คุณต้องการฝึกและพัฒนาในชีวิตของคุณ คุณอาจจะเริ่มต้นด้วยผลของพระวิญญาณในกาลาเทียบทที่ห้าข้อยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม หรือผู้เป็นสุขในมัทธิวบทที่ห้าข้อสามถึงสิบสอง อย่าท้อใจและล้มเลิกเมื่อคุณสะดุดล้ม มันต้องใช้เวลาตลอดชีวิตที่จะสร้างลักษณะนิสัยที่เหมือนพระคริสต์ เปาโลบอกทิโมธีว่าจงยึดมั่นทั้งในเรื่องลักษณะนิสัยและคำสอนของท่าน อย่าวอกแวก จงมุ่งมั่นในสิ่งนี้ หนึ่งทิโมธีบทที่สี่ข้อสิบหก ชีวิตของฉันจะทำประโยชน์อะไร นี่คือคำถามเรื่องการรับใช้ พันธกิจของคุณในพระกายของพระคริสต์คืออะไร อะไรคือบทบาทที่ดีที่สุดของคุณในครอบครัวของพระเจ้า คุณจะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร มีกลุ่มใดในพระกายที่พระเจ้าบรรจงปั้นฉันมาให้รับใช้โดยเฉพาะหรือไม่ แม้พระเจ้าจะปั้นคุณเพื่อรับใช้คนอื่น แต่พระเยซูก็ไม่ได้ตอบสนองความต้องการของทุกคนขณะที่พระองค์อยู่ในโลกนี้ คุณต้องเลือกว่าใครที่คุณสามารถช่วยได้ดีที่สุดตามลักษณะของคุณ พระเยซูตรัสว่าเราแต่งตั้งท่านให้ไปเกิดผลซึ่งเป็นผลถาวร ยอห์นบทที่สิบห้าข้อสิบหก เราแต่ละคนเกิดผลแตกต่างกัน อะไรคือสิ่งที่ฉันจะสื่อสารในชีวิต นี่คือคำถามเรื่องภารกิจของคุณต่อผู้ที่ไม่เชื่อ คุณควรจะเขียนรายการบทเรียนชีวิตและความร้อนรนในทางของพระเจ้าที่คุณรู้สึกว่าพระเจ้าได้ประทานให้คุณบอกแก่โลกนี้ ถ้าคุณเป็นพ่อแม่ภารกิจส่วนหนึ่งของคุณคือการเลี้ยงดูลูกให้รู้จักพระคริสต์ช่วยให้เขาเข้าใจพระประสงค์ของพระองค์สำหรับชีวิตเขาและส่งเขาออกไปทำภารกิจของเขาในโลก ชุมชนของชีวิตของฉันจะอยู่ที่ไหน นี่คือคำถามเรื่องสามัคคีธรรม คุณจะแสดงออกถึงการอุทิศตัวเพื่อพี่น้องผู้เชื่อและความสัมผัสกับครอบครัวของพระเจ้าอย่างไร คุณจะปฏิบัติตามคำสั่งซึ่งกันและกันกับพี่น้องคริสเตียนที่ไหน ครอบครัวคริสตจักรไหนที่คุณจะเข้าร่วมในฐานะสมาชิกที่ทำหน้าที่ของตน ยิ่งคุณเติบโต คุณก็จะยิ่งรักพระกายของพระคริสต์และต้องการเสียสละเพื่อคริสตจักร พระคัมภีร์กล่าวว่าพระคริสต์ทรงรักคริสตจักรและทรงประทานพระองค์เองเพื่อคริสตจักร เอเฟซัสบทที่ห้าข้อยี่สิบห้า นอกเหนือจากการเขียนแถลงการวัตถุประสงค์ชีวิตแบบละเอียด การเขียนข้อความแบบสั้นเพื่อให้จำได้และคอยกระตุ้นคุณก็จะเป็นประโยชน์ แล้วคุณจะสามารถเตือนตัวเองได้ทุกวัน ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างบางประโยค วัตถุประสงค์ชีวิตของฉันคือนมัสการพระคริสต์ด้วยหัวใจ รับใช้พระองค์ด้วยลักษณะของฉัน สามัคคีธรรมกับครอบครัวของพระองค์ เติบโตเหมือนพระองค์ในเรื่องลักษณะนิสัย และทำให้ภารกิจของพระองค์ในโลกสำเร็จ เพื่อพระองค์จะได้รับเกียรติ ตัวอย่างที่สอง วัตถุประสงค์ชีวิตของฉันคือการเป็นสมาชิกในครอบครัวของพระคริสต์ เป็นแบบจำลองลักษณะนิสัยของพระองค์ เป็นผู้รับใช้แห่งพระคุณของพระองค์ เป็นผู้สื่อสารพระวจนะของพระองค์ และเป็นผู้ยกย่องพระสิริของพระองค์ คุณอาจจะสงสัยว่าแล้วน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับอาชีพการงานหรือการแต่งงานของฉันล่ะ ฉันจะอาศัยอยู่ที่ไหนหรือไปเรียนที่ไหน พูดตามตรงนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องรองในชีวิตคุณ และเรื่องเหล่านี้อาจจะมีความเป็นไปได้หลายอย่างที่ล้วนเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับคุณ สิ่งสำคัญที่สุดคือว่า ให้คุณทำให้พระประสงค์นิรันดร์ของพระเจ้าสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ทำงานที่ไหน หรือแต่งงานกับใคร พระคัมภีร์กล่าวว่าในใจของมนุษย์มีแผนงานเป็นอันมาก แต่พระประสงค์ของพระเจ้านั่นแหละจะดำรงอยู่ได้ สุภาษิตบทที่ สิบเก้า ข้อ ยี่สิบเอ็ด จงจดจ่อที่พระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตคุณ ไม่ใช่ที่แผนการของคุณ เพราะพระประสงค์ของพระเจ้าคือสิ่งที่คงอยู่ตลอดไป พระเจ้ายังคงมองหาคนที่พระองค์จะทรงใช้ คุณจะเป็นคนที่พระเจ้าสามารถใช้เพื่อพระประสงค์ของพระองค์หรือไม่ คุณจะรับใช้พระประสงค์ของพระเจ้าในชั่วอายุของคุณหรือไม่ เปาโลได้ดำเนินชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ เหตุผลเดียวของท่านในการดำเนินชีวิตคือการทำให้พระประสงค์ของพระเจ้าที่มีไว้สำหรับท่านสำเร็จ ท่านกล่าวว่าสำหรับข้าพเจ้านั้นการมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์และการตายก็ได้กำไร ฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ด เปาโลไม่กลัวทั้งการมีชีวิตอยู่หรือความตาย จะแบบไหนก็ได้ที่ท่านจะทำให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จ ท่านไม่มีทางล้มเหลว ลองจินตนาการว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันหนึ่ง เมื่อเราทุกคนจะยืนอยู่ต่อหน้าพระที่นั่งของพระเจ้า มอบถวายชีวิตของเราด้วยความขอบพระคุณอย่างลึกซึ้ง และถวายสรรเสริญแด่พระคริสต์ เราจะพูดพร้อมกันว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงสมควรที่จะได้รับคำสรรเสริญ พระเกียรติและฤทธิเดช เพราะว่าพระองค์ได้ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งปวง และสรรพสิ่งทั้งปวงนั้นก็ทรงสร้างขึ้นแล้ว และดำรงอยู่ตามชอบพระทัยของพระองค์ วิวรณ์บทที่สี่ข้อสิบเอ็ด เราจะสรรเสริญพระองค์ เพราะแผนการของพระองค์ และมีชีวิตอยู่เพื่อพระประสงค์ของพระองค์ตลอดไป